คุณรู้หรือไม่ ประเทศไทยมีพรมแดนทางบกยาวกว่า 5,600 กิโลเมตร และนี่คือการจัดอันดับ 4 ประเทศที่มีพรมแดนติดไทย เรียงจากสั้นที่สุดไปจนถึงยาวที่สุด อันดับ 4 มาเลเซีย มีพรมแดนติดไทยยาวประมาณ 696 กิโลเมตร ส่วนใหญ่คือพื้นที่ภาคใต้ ทั้งยะลา นราธิวาส และสงขลา อันดับ 3 กัมพูชา มีพรมแดนยาวประมาณ 803 กิโลเมตร ครอบคลุมจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และสระแก้ว อันดับ 2 ลาว มีพรมแดนร่วมกับไทยยาวถึง 1,845 กิโลเมตร ยาวเกือบทั่วทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน และอันดับ 1 เมียนมา มีพรมแดนยาวที่สุดกับไทยถึง 2,416 กิโลเมตร กินพื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคตะวันตกและกาญจนบุรี แล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไร บางเรื่องราวอาจน่าหวาดหวั่น แต่แสงแห่งความจริงจะไม่มีวันเลือนหาย ขอบฟ้าไม่สิ้นแสง